ได้ชีวิตใหม่ ได้วิชาและความรู้ จากที่อาจารย์พ่อและอาจารย์แม่สอน แต่ว่า เราทำไมถึงทำไม่สำเร็จสักที เดินตามอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ยังไง รู้อยู่แก่ใจ แต่ที่ต้องขอบคุณคือขอบคุณน้องอ้อมด้วยว่าที่ไปถามน้องอ้อมว่า อ้อม มึงเป็นคนสุดท้ายของคอร์ส แล้วทำไมมันถึงขึ้นก่อนพวกพี่ๆวะ คือหนึ่งคือว่าเรา ความอายต่อรุ่นน้องคือการเป็นรุ่นพี่ แล้วก็มีรุ่นน้องถามว่าทำไมพวกพี่เป็นพราหมณ์ พี่ยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์สักที มันก็เลยทำให้เราจิตตกอะคือความละอาย อายว่าหนึ่งมาก่อนเป็นรุ่นพี่แล้วเป็นพราหมณ์ทำไมไม่ขึ้นไม่ได้สักที มันทำให้เราสติและปัญญาเรามันไม่สามารถ จะดึงกลับมาให้มันรวมกันได้ แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ พ่อให้ทุกอย่าง แม่ให้ทุกอย่าง แต่ทำไมเรา ถึงไม่เก็บเอาความรู้ที่ท่านมอบให้ทั้งชีวิตใหม่และอาชีพ ทำไมเราทำไม่ได้สำเร็จเราติดอะไรตรงไหน ได้มาคิดพิจารณาดูว่า ขนาดเรารู้ว่าเราบุญน้อย พ่อก็ได้อธิษฐานจิตว่าก่อนที่พ่อจะนำสวดมนต์ ตอนเช้า ลูกบุญน้อยกับพ่อ ลูกรู้ว่าลูกขาดตรงนี้ ลูกสวดมนต์ไม่สม่ำเสมอ เหมือนพ่อรู้จิตรู้ใจลูกศิษย์ลูกหาทุกคน พ่อก็ตั้งคอร์สมาตอนเช้าสวดมนต์ตอนเช้าลูกไม่เคยขาด คือลูกก็ขอบคุณอาจารย์พ่อที่ชี้นำทางลูกทุกอย่าง แต่ทำไม ลูกถึงมันไม่สำเร็จสักที ต้องมาดูจิตดูใจของตัวเองว่า จับตกนรก ทุกข้อได้แก้กันหมด จะตกข้อหนึ่ง 2 ถึง 3 ครั้ง ทำไมถึงตกข้อหนึ่ง ครั้งแรก ที่ได้ที่พักอยู่อาศัยใหม่ คือตอนนั้นมีปัญหาเรื่องที่อยู่มันไม่ดี มีปัญหาครอบครัว ก็เลยมาปรึกษากับอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ พ่อก็เลยบอกให้ไปจุดธูปขอที่องค์พ่อ บอกเลยบอกที่มึงนั่งคุยกับพ่อเนี่ย บอกท่าน ลูกก็ได้มา คือลูกได้ที่อยู่พักอาศัยใหม่ โดยที่มันราคามันไม่สูงเกินก็คืออยู่ได้ ได้ทุกอย่างอย่างที่ท่านให้ ที่เราขอ ก็ให้สัจจะกับท่านว่าลูกจะทานมังสวิรัติในช่วงเข้าพรรษา ลูกก็ทำได้แล้ว 5-6 เดือน ลูกเดินมาตรงนี้ ที่ลูกได้แตกหักครอบครัวที่ลูกเลือกที่นี่คือ ลูกมาเจอบ้าน เจอพี่เจอน้อง เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ลูกได้เคยพูดกับแฟนว่ากูเลือกที่นี่ เพราะที่นี่คือบ้านของกู พ่อแม่กูอยู่ที่นี่ แต่ทำไม มันเป็นจิตที่แบบ ใจเรามุ่งมั่นแต่จิตเรามันยังหลอกเรา มันจะสามารถพาเราหลงทางได้ตลอดเวลา คือแบบ แค่ หลังจากพรรษาไม่ได้กินเนื้อมาตั้ง 5-6 เดือนแล้วทำไมถึงมาพลาดแค่10 กว่าวัน ที่ก่อนลูกจะมาเข้าคอร์สนี้ ลูกก็หันกลับไปกินเนื้อสัตว์แค่ไม่กี่วันแต่ลูกได้ให้สัจจะแต่ลูกรู้อยู่แก่ใจว่า พ่อแม่ไม่ทานเนื้อสัตว์ แต่ทำไมเราให้สัจจะแล้ว เรามั่นใจว่าเราทำได้แต่เราทำไมเราถึงหลงทาง ลูกติดตรงข้อนี้ถึง3 ครั้งลูกได้คิดได้ลูกได้ไปสารภาพบาป แล้วลูกก็มาจับได้ ตกนรก ผิดสัจจะกับครูบาอาจารย์ยิ่งตอกย้ำลูกว่าลูกรู้แล้วลูกผิดตรงไหน แล้วลูกมาตกข้อ2ปัญหาของลูกคือข้อ2ที่พ่อบอกลูกไม่เคยทำบุญทำทาน บุญลูกทำกับพ่อทานลูกก็ทำแต่ลูกไม่รู้จักใช้บุญและบารมีคือทำแบบไม่คิดอะไรคือไม่คิดว่ามันเป็นบุญที่ว่าจะมาต่อชีวิตได้ คือเมื่อก่อนลูกทำแล้วลูกก็ชอบไปเลี้ยงโรงทานเด็กกำพร้าพอลูกยึดติดว่าลูกทำไมชอบทำบุญกับเด็กกำพร้าพอลูกไม่เคยได้รับไออุ่นตรงนี้แต่ลูกไม่รู้ว่าการที่ทำเราสามารถเบิกบุญได้อะไรได้คือลูกก็เพิ่งจะมารู้ตอนที่ว่าลูกได้มาปฏิบัติธรรม ทีนี้ลูกก็ตั้งสัจจะลูกทานมังสวิรัติ1 ปี ลูกละเว้นเนื้อสัตว์1 ปีแต่ทำไมลูกก็ยังวนเวียนอยู่กับนรก ขึ้นสวรรค์ได้1 ครั้ง2 ครั้งลูกก็โดนตัดขาเตะลงมา คือมันทำให้เราคิดได้ว่า สติ ใจเราหนักแน่น สติเราก็ยังไม่แข็งแต่อยู่ที่ดวงจิตของเรามันสั่งให้เรามันหลอกเรา ลูก ขอขมาลาโทษแต่ลูกเอ่ยไม่ครบทุกพระองค์จนลูกได้ถามน้องอ้อมน้องอ้อมก็เลยแนะนำลูกว่าเออใช่ว่าอ้อมเรื่องแค่นี้ทำไมพี่ถึงคิดไม่ได้ คือขอขมาแต่คือขอไม่ครบทุกองค์กับพ่อลูกก็เลยรู้สึกว่ามึงแค่นี้มึงยังคิดไม่ได้มึงยังพยายามไม่ได้ จนลูกตั้งสติได้ลูกก็เลยมาขอขมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พ่อศิวะองค์พ่อปู่ฤาษีทั้ง108กรรมอันใดที่ลูกได้ทำ ลูกก็ดีที่ลูกไม่รู้ก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีลูกขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรม ลูกขอให้ โปรดอโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วยและลูกให้สัจจะสัญญาว่าลูกจะละเว้นเนื้อสัตว์ค่ะพ่อ ลูกก็เลยมาจับได้ถึง3 ครั้งลูกเลยรู้ว่า มันเป็นดวงจิต ที่มันหลอกเราได้แต่อยู่ที่ใจเรามันจะกล้า ดึงจิตของเราให้อยู่กับเราได้ตลอดเวลาไหมการที่ออกไปทำงานข้างนอก คือมันเป็นอะไรที่แบบมันท้าทายแต่ไม่ได้ท้าทายกับใครท้าทายกับตัวเองว่า พ่อแม่เรายังทำได้ในเมื่อเรา ถือท่านท่านสอนทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเดินตามท่านให้ได้แล้วยิ่งเจ็บปวดที่สุดคือพ่อพูดว่า ครูบาอาจารย์ไม่ทานเนื้อสัตว์แต่พวกมึงทานเนื้อสัตว์นี่มันยิ่งจี๊ดเข้าไปเลยพ่อลูกเลยรู้เลยว่าลูกผิดตรงนี้ ลูกเลยตั้งใจขอขมาแล้วลูกตั้งจิตอธิษฐานเลยลูกก็เลยผ่านค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ